สวัสดีครับ เพจ Bloodborne ในนามของ One Off จะขอนำเสนอวิธีการ หลบ มอนตัวแรกนะฮะ สวัสดีครับ สังเกตว่าข้างหลังมาแล้วครับผม แล้วผมจะคำนับทำไมล่ะลบ เกือบไปแล้ว ตัวนั้นผมใช้อาวุธตีนะฮะ แต่ตัวนี้ผมจะใช้มือเปล่า มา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 ลูก แฮ่ไม่โดนอ้าวตบเราก็วืดเหมือนกัน เป็นการหยอกล้อระหว่างหนูน้อยกับแมวป่า แมวป่ามันตบมาแล้วครับผม ตอนนี้เราก็ตบคือตบหลบได้นะฮะ อันนี้มันจะชกประมาณ 4-5 ครั้งนะฮะ แต่บางครั้งมันจะมีเหวี่ยงแถมต้องคอยระวังนะครับ นี่ผมพยายามอยากจะให้ลองดูลักษณะของ moveset ของเจ้าตัวน่ารัก ปึ๊บ โอ้ยโดนไปหนึ่งทีตัวนี้นะครับ บางครั้งมันจะใช้มือซ้ายบ้างนะครับ ก็แล้วแต่กรณี โอ้ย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 เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดแป๊บเติมเลือดแป๊บเติมเลือดแป๊บโอ้ยเติมเลือดแป๊บใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ค่อยๆตบกันเราหยอกล้อกันธรรมดาตีเนี่ยหยอกล้อธรรมดาผลักสิโอไม่ผลักนะฮะอันนี้ผมอยากจะทำให้เขาผลักผมนะครับเพราะว่าเทคนิคการผลัก เราจะหงายนะฮะแล้วก็วิธีการหลบโอเค ให้กด toggle ซ้ายนะฮะ L analog L นะครับแล้วก็ไปทางซ้ายแล้วก็กด XX 2ทีนะฮะ ถ้ากด XX เฉยๆมันจะฟื้นช้านะครับเราจะโดนทับแบนซะก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอย ท่านี้ของมันจะค่อนข้างแรงนะฮะแล้วแต่ความหงุดหงิดของเจ้าตัวนี้นะฮะ โอ้ถอยพักผ่อนละสิพักผ่อนนะเติม stamina เหมือนกันละสิ โอเคครับเราก็ ปุ๊บอันนี้จริงๆถอยหรือหลบเข้าจักรแลด้านขวาของเขาก็ได้นะฮะคือด้านซ้ายของเรานั่นเองนะฮะปุ๊บอย่างนี้นะครับ วิธีหลบของผมก็มักจะหลบใน จุดที่เขาถืออาวุธนะครับเพราะว่า เขาจะมักจะเหวี่ยงไปอีกด้านหนึ่งเราจะหลบยากนะครับโอ้มัวแต่พูดนะฮะเลือดเกือบหมด ปึ๊บ นะครับ ทุบปุ๊บโอ้ยหลบไม่พ้นเกือบไปแล้ว เติมเลือดแป๊บ ปึ๊บถอยนะฮะ จริงๆจังหวะที่เราถอยเนี่ยเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปอ่ะผมจะ สอนเทคนิคการแพรี่นะครับคือยิงเข้าแสกหน้านะครับ ตัวเขาเองก็จะติดชะงักแล้วเราก็เข้าไปล้วงได้นะครับ แต่ในคลิปนี้เป็นคลิปพื้นฐานก่อนนะครับเพื่อที่จะ ยั่วให้เขาโมโหนะครับแล้วก็ออกท่าให้ครบ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเจ้าอ้วนถือรูปปั้นนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการของเจ้านี่นะครับ เขาชื่อ Huntsman Minion Brick นะครับ Huntsman Minion นะครับแต่นี้เขาถือก้อนอิฐเราก็เลยเรียก Huntsman Minion Brick นะครับ หรือในนามอ้วนถืออิฐ คราวนี้ movement moveset ของเขาก็จะซ้ำๆเดิมนะครับ สังเกตว่าพอเวลาเราหลบมาอีกฟากหนึ่งของมือที่เขาถืออิฐเขาจะใช้มือซ้ายตบนะครับ ซึ่งมือซ้ายตบส่วนมากจะไม่ค่อยแรงนะ แต่ทำให้เราเสียจังหวะ เพราะมันเหมือนกับติดสตันนิดๆ แล้วก็อาจจะมีการสอนวิธีการ parry นะ เมื่อกี้ที่ผมใช้มือวิ่งคือ R2 ชาร์จเต็มนะฮะ เพื่อที่จะเสียบข้างหลัง แล้วเราก็สามารถ parry ได้อีกแบบหนึ่งก็คือแทงข้างหลังนะครับ ก็ชาวบ้านเรียกว่ากระซวกนะโอ้ย โอ้ยกระซวก โอ้ยกระซวก กระซวก เกือบตายเติมเลือดแป๊บ อันนี้ moveset เขาก็จะมีไม่มากครับ ตบนะครับอ๋อแต่ moveset นี้ต้องระวังนะ นานๆมาทีเขาจะเหวี่ยงสัก 4-5 ครั้ง โอเค ก็เอาไว้เจอเอาไว้เจอกัน โอ้ยใจเย็นๆจะลาผู้ชมแป๊บหนึ่งเอาไว้เจอกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไว้คุยกันนะครับผมกับฮันเตอร์ดีมแป๊บ bye bye